สี่ ห้าหมดเวลาครับ เอาสอง ชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา ไอชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่ซ้ายเอวไปมา สะบัดไหล่ซ้ายเอวไปมาแล้วก็มาทำท่า ชึงชึงโป๊ะโป๊ะ ชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะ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 ชึงเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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  อ่า ทีนี้ซ้อมแล้วนะครับจะให้ เล่นเป็นทีม นี่ทีมที่หนึ่ง ทีมที่สองทีมที่สามทีมที่สี่แต่ตอนแข่งนี้ ตอนแข่งนี้ เมื่อครูเอ่ยว่าทีมที่หนึ่งทีมที่หนึ่งด้านหลังลุกขึ้นให้หมด จบแล้วนั่งลงทีมต่อไปเรื่อยๆโอเคนะครับ คณะกรรมการให้คะแนน กรรมการให้คะแนน ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนั่งข้างๆนะครับเสียงตบมือทีมไหนดังทีมนั้นชนะ เริ่มจากทีมที่ หนึ่ง ทีมที่หนึ่งยืน ชูมือไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา ไอชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่ซ้ายเอวไปมา สะบัดไหล่ซ้ายเอวไปมาแล้วก็มาทำท่า ชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะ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 ชึงเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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 ชุดที่สองชูมือแล้วขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา ไอชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่ซ้ายเอวไปมา สะบัดไหล่ซ้ายเอวไปมาแล้วก็มาทำท่า ชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะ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 ชึงเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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 ชุดที่สามชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไปโยกซ้ายโยกขวา ไอชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไอโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่สายเอวไปมา สะบัดไหล่สายเอวไปมาแล้วก็มาทำท่า ชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะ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 ชึงเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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 ชุดที่สี่ชูมือแล้วขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไปโยกซ้ายโยกขวา อาชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไปโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่สายเอวไปมา สะบัดไหล่สายเอวไปมาแล้วก็มาทำท่า ชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะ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 ชึงเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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 พร้อมกันทั้งหมดเลย อาชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไปโยกซ้ายโยกขวา อาชูมือขึ้นไปตรงตรงแล้วลดแขนลงไปโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่สายเอวไปมา สะบัดไหล่สายเอวไปมาแล้วก็มาทำท่า ชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะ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 ชึงเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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  อ้าวยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆคนที่ยืนอยู่ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนเอามือแนบลำตัวห้ามขยับ ผู้ปกครองที่นั่งชมอยู่ด้านข้างครับ ถ้าท่านชอบชุดที่หนึ่ง ขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับ ถ้าท่านชอบชุดที่สองขอเสียงปรบมือครับ โอ้แรงขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับถ้าท่านชอบชุดที่สามขอเสียงตบมือครับ ขอบคุณครับ ชุดที่สามปักแพ้เปล่า ก็บอกแล้วว่าที่ยืนอยู่ให้มือแนบลำตัวนิ่งๆแพ้เปล่าออกไป เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นลูกมีรอบแก้ตัว ถ้าท่านชอบชุดที่สี่ขอเสียงตบมือครับ ผู้ปกครองโรงเรียนนี้รักกันจริงเลยนะ เสียงเท่ากันเป๊ะ หรือว่าจะแบ่งทีละห้าร้อย ก็ไม่พออีก เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ให้เล่นเกมอีกเกมหนึ่ง ให้อยู่ทีมใคร ทีมมัน ในทีมตัวเองทั้งผู้ปกครองและนักเรียนหันหน้าเข้าหากันจับคู่เลยครับ จับคู่เลยครับนักเรียนคู่นักเรียนก็ได้นักเรียนคู่ผู้ปกครองก็ได้ผู้ปกครองผู้ปกครองก็ได้ อ่า เออเมื่อได้คู่แล้ว ดูตัวอย่างครับคุณครู คุณครูต้องสองท่านมาเลยนะลูก กันวันนี้สุขใจ ยกมือสูงๆครับโบกมือไปซ้ายขวาโบกไปมาวันนี้ชื่นใจ เธอฉันแสนดีใจ ดวงฤทัยยอดตนดวงฤทัยแสนสุขสำราญ แล้วก็มือขวาสูงสูงมือเดียวตบไปหาเพื่อน มือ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  แล้วก็มือซ้ายมือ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  ไหล่ขวาไหล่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 เอาไหล่ชนกันเอาไหล่ชนกัน ไหล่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 เออไหล่ซ้ายไหล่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  เอวขวาเอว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 เออแล้วก็เอวซ้ายเอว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 เอ้า ห้าม ทีมใครทีมมันนะพอบอกว่าเปลี่ยนคู่ให้เปลี่ยนในทีมตัวเอง ดูสิว่าดูสิว่าทีมไหนจะเปลี่ยนคู่ได้เยอะที่สุด โอเคนะครับ ตบมือ กันสิช้ามาลุกขึ้นมาตบมือพร้อมกัน มีเธอและมีฉันมาพบกันละวันนี้สุขใจ โบกมือไปซ้ายขวา โบกไปมาละวันนี้สุขใจ เธอฉันแสนดีใจ ดวงฤทัยและแสนสุขสำราญมือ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 ไหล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  ไหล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  เอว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 เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ มือกันสิจ้า ตบมือ กันสิจ้า ลุกขึ้นมาตบมือพร้อมกัน มีเธอ และมีฉันมาพบกันละวันนี้สุขใจโบกมือโบกมือไปซ้ายขวา โบกไปมาละวันนี้สุขใจ เธอฉันแสนดีใจ ดวงฤทัยและแสนสุขสำราญมือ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 ไหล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  ไหล ไล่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 เอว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 เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ มือกันสิจ้า เอาตบมือ กันสิจ้าเอาลุกขึ้นมาตบมือพร้อมกัน มีเธอ และมีฉัน มาพบกันละวันนี้สุขใจโบกมือ โบกมือไปซ้ายขวา โบกไปมาละวันนี้สุขใจ เธอฉันแสนดีใจ ดวงฤทัยและแสนสุขสำราญ มือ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  มือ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 ไล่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  ไล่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  เอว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 เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ ตบมือ กันสิจ้า อาตบมือ กันสิจ้า อาลุกขึ้นมาตบมือพร้อมกัน มีเธอ และมีฉัน มาพบกันละวันนี้สุขใจ โบกมือไปซ้ายขวา โบกไปมาละวันนี้สุขใจ อาเธอฉันแสนดีใจ ดวงฤทัยและแสนสุขสำราญ มือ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  มือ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 ไล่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  ไล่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  เอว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  ทั้งหมดตรง ผู้ปกครองครับ เงินรางวัลสองพันบาท ถ้าท่านชอบทีมที่หนึ่ง ขอเสียงตบมือครับ อ้าวเบาเบาเบาทีมที่เบาทีมที่หนึ่งเบา อ้าวถ้าท่านชอบทีมที่สองขอเสียงตบมือครับ อ้าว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  ถ้าท่านชอบทีมที่สาม ขอเสียงตบมือครับ อ้าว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  ถ้าท่านชอบทีมที่สี่ขอเสียงตบมือครับ อ้าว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  ผลปรากฏว่าฟาวทั้งสี่ทีม ฉะนั้น ไว้แข่งร อบต่อไปรอบนี้นั่งลงเชิญผู้ปกครองเข้าที่ขอบคุณครับ สอนกันสอนกันเออ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาลูก ยกมือขวาขึ้นหนึ่งสองสามเสียบ เสร็จแล้วรอฟังคำสั่งจากครูเช่น เช่นจากบนนับลงไปคนที่สองชักมือออก เฉพาะคนที่สองคนเดียว เฉพาะคนที่สองคนเดียว ชักมือออกแล้วก็โบกมือบอกเพื่อนว่าบอกเพื่อนในกลุ่มตัวเองว่า โชคดีนะ เออ ต่อไปต่อไป จากล่างนับขึ้นมาจากล่างนับขึ้นมาคนที่สองชักมือออก แล้วก็บอกเพื่อนว่า โชคดีนะ เออ บนสุดบนสุด บนสุด บนสุดชักมือออก แล้วก็โบกมือบอกเพื่อนว่า โชคไม่ดีเลย อ่า คนที่โชคไม่ดีเมื่อกี้ยืนขึ้น คนที่โชคไม่ดีเมื่อกี้ยืนขึ้น คนเดียวคนเดียวหนึ่งกลุ่มต้องมีหนึ่งคน คนไหนเมื่อกี้ ยืนขึ้นยืนขึ้นอ่า ยืนขึ้นยืนขึ้นแล้วลูกหันหน้ามาหาประธาน หันหน้ามาหาประธานคนที่ยืนหันหน้ามาหาประธานกางแขนออก เท้าชิดกัน ย่อตัวลง แล้วก็ไปตามจังหวะไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะลงไม้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะลูกกิจกรรมเป็นหนังสือนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำให้ใจเบิกบาน กิจกรรมช่วยสร้างงานและสามัคคีเสียบ จากบนจากบนนับลงไปคนที่สี่ชักมือออก แล้วก็โบกมือบอกเพื่อนว่าโชคดีนะ หันหน้ามาหาท่านหันหน้ามาหาท่าน กางแขนออกเท้าชิดจอดตัวลงไก่ย่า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 งถูกเผา มาจะลงไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะลูกกิจกรรมในหนังสือนำในความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำให้ใจเบิกบา กิจกรรมช่วยสร้างงานและสามัคคีเสียบ จากล่างจากล่างนับขึ้นมาคนที่สามชักมือออก แล้วก็โบกมือบอกเพื่อนว่า โชคไม่ดีเลย เฮ้ยเฮ้ย ครับ ถ้าใครท่ามันนะ ครูกินไก่มาเยอะแล้วอยู่ที่ค่ายมาสามปีสี่ปีกินแต่ไก่เลยไม่โตหมดแล้วไม่กินไก่แล้วทีนี้ไม่เอาไก่ย่างแล้ว ถ้าใครท่ามันนะคนที่นั่งอยู่ร้องได้ร้องตามช่วยครูด้วยโอเคไหม คนที่ยืนอยู่ท่าใครท่ามันถ้า ให้ท่าแล้วไม่สะใจเต้นต่อไปโอเคไหม ที่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเรือดำดูปลาการังที่จะพาไปลงมือตอนเล่นดูบ้านและมาชมนาด้วยกันทั้งสองคนที่จะพาน้องไปแม่น้ำลงโนราเที่ยวงานชาติเสื้อสร้างประเพณีไปขอพอให้ใครละซุ้มใจประเพณีก็ให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อนะโล กิจกรรมในหนังสือนำในความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเบิกบาน กิจกรรมช่วยสร้างงานและสามัคคีเสียบ บนสุดชักมือออก แล้วก็โบกมือบอกเพื่อนว่าโชคดีนะ หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากัน ยกมือขึ้นสองข้างเลย ยกมือขึ้นไปเถิดหนา สายเอวด้วยลูกสายเอวเดินหน้า เด้งไปข้างหน้าเด้งเถิดหน้าเอวเราเออเอาไหมเอาไหมเอาไหม ยกมือขึ้นไปเถิดหนา สายเอวเดินหน้าเด้งเถิดหน้าเอวเรา เอามือไปจับที่เอวครับ สายเอวซ้ายขวาเบาๆสายเอวซ้ายขวาเบาๆเกาะแขนเพื่อน เกาะแขนเพื่อนเรา หมุนไปรอบตัว ลา ลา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  ลาลาลาเพียงข้าง ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเพียงตัว ยกมือขึ้นไปเถิดหนา ยกมือขึ้นไปเถิดหนาใส่เอวเดินหน้าเด้งเถิดหน้าเอวเรา อาศัยเอวซ้ายขวาเบาๆอาศัยเอวซ้ายขวาเบาๆเกาะแขนเพื่อนเราหมุนไปรอบตัว ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างลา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 เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ยกมือขึ้นไปเถิดนาใส่เอวเลยนะเด้งถึงหน้าเอวเรา เราใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆเราใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆก็แขนเพื่อนเราหมุนไปรอบตัว ลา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  ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนข้าง ลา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  ลาลาลาเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ยกมือขึ้นไปเถิดนา ยกมือขึ้นไปเถิดนาใส่เอวเรือเด้งถึงหน้าเอวเรา ใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆก็แขนเพื่อนเราหมุนไปรอบตัว ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ยกมือขึ้นไปเถิดนา ยกมือขึ้นไปเถิดนาใส่เอวเรือเด้งถึงหน้าเอวเรา ลาใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆลาใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆก็แขนเพื่อนเราหมุนไปรอบตัว ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนข้าง ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ยกมือขึ้นไปเถิดนา ยกมือขึ้นไปเถิดนาใส่เอวเรือเด้งถึงหน้าเอวเรา ลาใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆลาใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆก็แขนเพื่อนเราหมุนไปรอบตัว ลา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  ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนข้าง ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ยกมือขึ้นไปเถิดนา ยกมือขึ้นไปเถิดนาใส่เอวเรือเด้งถึงหน้าเอวเรา ลาใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆลาใส่เอวและซ้ายขวาเบาๆก็แขนเพื่อนเราหมุนไปรอบตัว ลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาเปลี่ยนข้าง ลา ลาลาลา ลาลาลา ลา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  หนึ่งสองสามเข้าที่